เรียบ ตัวใหญ่ชิบหายสองตัวเลย โอ้โหนี่แม่มันตัวเนี้ย นี่แม่มันเห็นป่ะปลามาเห็นป่ะเห็นป่ะนี่ถึงเหยื่อเลยเนี่ย ยาวเป็นเมตรเลยอ่ะ มาเล่นอย่างนี้กูอีกแล้วทุกวันเลยทุกวันเลย โอ้ยมันตามมาตั้งแต่นู่นน่ะ สู้กู สู้กูมึงก็ต้องเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวว่าตอนนี้ โอ้โหตัวเล็กเลยตอนนี้ ตัวนี้ไม่ใหญ่เลย หลุดละ เขามันหลุดได้ไงวะ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ ฮะ
ตาแดง
นะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เป็นตัวไป
เอาเว้ยโอ้โหดึงไปแล้วว่ะ มันดึงอ่ะใหญ่ปะวะ โอกาสหลุดสูงมากนะ เพราะว่า <laughs> มันดึงวิ่งนะ มันดึงวิ่งได้ปะมันเหมือนปลาติดข้าง โดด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  เห็นไหม ไม่ใช่ปลาติดปากนะ โอ้โห โอ้โห เจ้าแรงดีมากนะครับโอ้โหดูดิ อะไรของเขานะสุดๆเลย โอ้ใหญ่เว้ย คนละตัวเห็นนะ มังกรนะ โอ้โห ขาวมัน ยังไงก็คนละตัว ไม่ได้อยู่ในปากเห็นนะเบ็ดเห็นนะเห็นยัง สองอันเลย อ่ะ โอ้มังกรมาอีกหนึ่ง คนละตัวเมื่อกี้ 100% ไอ้ยะ บลกักเลย เฮ้ย โอ้โห มันกินแปลกๆนะ งูใหญ่อันเนี้ย งูไม่เล็กหรอกใช้ได้
มาหน่อยมาหน่อย
ใส่ตัวที่หลุดคนละตัว กำลังสวยกำลังยักษ์เลย ปรับลงนิดนึง โอเค โล เนี่ยใหญ่ โคตรใหญ่เลยอะ ดูดิ โอ้ ฮะยังมั่งยังไม่ได้ถ่ายเลยโถ เพื่อนๆก็นะฮะก็มี ต้นหนนะครับกับตันใหญ่ก็ กำนันอวยนะครับ ผู้ใหญ่โจ๊ก ผู้ช่วยมุ้ยแล้วก็ ผู้ช่วยลอก ตามด้วย พ่อเลี้ยงหยัด มาจากเกาะสมุยนะครับเนี่ย ไซส์มาหือมาเลย ใหญ่มาก โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำ นี่นะครับสุดยอดไตมือหนึ่งนะครับค่าตัววันละ 2,000 โอ้โหดูนะ มันใหญ่จริงๆนี่นะเรามากับทีมงาน chaimarine นะ นี่นะครับ นามหามังกร นี่นะมือกล้อง นะหล่อเป็นนะหล่อไม่ธรรมดานะดูแต่ละคน